มาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมูลนิธิ Miracle of Life มอบเครื่องกันหนาวพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจต้านภัยหนาวให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ ที่บริษัท Prince Rubber จำกัดบ้านป่าเก้าตำบลผักตบอำเภอหนองหานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นประธานมอบเครื่องกันหนาวพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจต้านภัยหนาวจำนวน 1,200 ผืนให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอหนองหานนะครับโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีข้าราชการประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธี นายพลกฤษเรืองสุขชัยปลัดอำเภอรักษาราชการแทนนายอำเภอหนองหานบอกว่าอำเภอหนองหานแบ่งการปกครองเป็น 12 ตำบล 161 หมู่บ้านมีประชากร 120,000 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาในภาพรวมของสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่ตามปกติฤดูหนาวในพื้นที่จะเริ่มปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีซึ่งในปัจจุบันนะครับสภาพภูมิอากาศมีการแปรปรวนจึงทำให้สภาพอากาศหนาวมีการเปลี่ยนแปลงและส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ที่มีความยากจนครับ
อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ก็คือการออกกำลังกายที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ครับ